สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มยำไก่กันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาเครื่องเครื่องทั้งหมดนะคะ ไปใส่น้ำนะคะ มีใบมะกรูด มีมะขาม มีพริกจินดาแดง แล้วก็มีตะไคร้ มีหัวข่า แล้วก็มีเอ่อรากผักชีนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำกันเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ
ป้าหนูไม่แจกตังค์แล้วแม่เทหมดเลยเหรอ
ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งที่เตากันเลยค่ะ
แม่ แม่
อะไรครับ
เทหมดเลย
ไม่หมดครับ
ไม่หมด
ตั้งที่เตานะคะ
อย่ามาใกล้
ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ
อุ๊ยลูกแก้ว
อันนี้ไปหมดเลยนะ
ป้า
ครับ
ป้าจะเปลี่ยนเป็นเสื้อเลย
อืมทั้งหัว
มันหลับเหรอ มันหลับเขาก็เลยเอา มาเหรอ
มันตายลูกมันตกใจเสียงฟ้าร้องถ้าเขาเอามาขาย เขาไม่ได้ฆ่าหรอกลูก
เอาเอาเหรอ
ยายแดงก็ไม่เห็นเอาไก่มาให้สักทีเนาะ
ไก่ไหนอ่ะ
ไก่ไข่อะ ไก่ไข่ที่มันตก
โอ้ยคนเอาไปแล้วนะ
ที่มันตกใจฟ้าร้องอ่ะ เออไปกินนี่แบบนี้
โอ้ฝน
โอ้ โห
ตายเลยลำบากเลย ลูกฉันเนี่ยลำบากลำบากนะแกนะ เขาสมควรแล้วแหละที่เขาใส่ปลอกคอแต่ว่า
ไหนปะ ไม่ดู
เมื่อวานตาตกสะพานใช่ไหม
ไอจนตัวร้อน อืมปลาตกสะพานมาบ้าง
แต่
ลูกแบบไอจนตัวร้อนเลยนะเนาะ
ไปเอายา อุ้ย
บอกเขาว่าไก่เหนียว ต้มหนึ่งชั่วโมง
แต่ไก่เหนียวต้มยำไม่ใช่เหรอ
ต้มยำไก่เหนียวต้มยำไก่ไข่จบ
อืม เมื่อกี้ฉันไม่ได้พูด ไม่เป็นไรแล้ว เราไม่พูดทีหลัง
เขียนหัวข้อ
ไป
เขียนหัวข้อว่าต้มยำไก่ไข่
เออ
วิเอาหมูมันสด มันสดจัง
อืมไม่แปลกหรอกที่ลูกไอ
ป้า
ทำไมอ่ะ
กินองุ่นไอเหมือนกัน
ป้า
ครับ
มันมันหวานหวานแสบคอ
มันตดจังปุดด้วยอ่ะ
อืม
องุ่นมันสด
อืม
อุ๊ยที่มันอะ
กินฮะ
ที่มัน
มีใส่ขี้เหรอ
อย่าเนื้อที่มัน
อืม
เออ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 
อย่าเล่นลูกเลอะเลอะมืออย่าเล่นอย่าเล่นไม่เอาไม่เอาครับ
แล้วทำไมไฟดำเปิดบะอย่างนี้อ่ะ
ป้าทำเครื่องไงไม่เห็นเครื่องเลยป้าเพิ่งเห็นเมื่อกี้
แล้วทำไมมันขยับอย่างเนี้ย
ก็ป้าขยับไงป้าทำเครื่องเรือไง ถ้าป้าไม่ขยับป้าติดเครื่องก็อีกระเด็นล้มเลยนะนะรู้นะ เครื่องลมมันแรงลูก
เครื่องลมไม่แรง
ถามแม่เอติดทิ้งไม่ต้องคุยกันแล้ว
ปังปังปังเลยนะ
อะไรนะ
เสียงดัง เสียงดังมากเลยนะรู้ป่ะ
อะไรอะเครื่องเรือ
อืมเครื่องเรือเสียงดังมาก
เฮ้ยเครื่องเรือเสียงไม่ดังเก้าอี้ไม่ล้มเลย
อืม
เก้าอี้ เขากันศาลเจ้าแล้วนะ
อืม
เข้าไปไม่ได้แล้วนะ เขากันศาลเจ้าแล้ว อุ้ย มันใส่ลงไปไอ้ตัวน้อยอ่ะ
อย่าไปเล่นลูกวางไว้เหมือนเดิม
ไอ้ตัวไหนอ่ะ
แต่ป้าทำให้กิน
อ่ะเดือดแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะทำให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีนี้เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวรอพ่อครัวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าพ่อครัวของเรามาแล้ว
เหมือนกันเลย น้ำปลา
น้ำปลา น้ำตาลด้วยไหม
อือฮึ
หนูจะทำที่ไหนล่ะ
ใส่น้ำปลานะคะ กะเอาเองเลยนะคะ วนกี่รอบดูเอาค่ะ ทีนี้น้ำตาลนะคะ
ปรุงตามใจชอบว่าชอบหวานมากก็ใส่หวานมาก หวานน้อยใส่หวานน้อย
สองช้อนครึ่งนะคะสองช้อนครึ่งค่ะน้ำตาล อ่ะต่อไปค่ะ
ซอสหอย
ซอสหอยนะคะ
ไม่มีของตวงให้ดู
ไม่เป็นไรค่ะเรากะเองค่ะ
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำค่ะ
ซีอิ๊วดำห้าหยด
อ่ะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็รอเดือดอีกทีใช่ไหมคะหรือว่าจะใส่ไก่เลย
ขอมาคนก่อน
อ่ะเดี๋ยวเอาหยิบให้ค่ะ คนให้ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
ใส่มะเขือเทศ
เสร็จแล้วใส่มะเขือเทศค่ะ เราต้มกันแบบบ้านๆนะคะ ค่ะ
ไม่ทันใจ
กระดูก
ใส่เรื่อยๆนะคะใส่เรื่อยๆ ค่ะ อ่ะทีนี้ใส่มะเขือเสร็จแล้วนะคะ
เคี่ยว
เคี่ยวแป๊บหนึ่งค่ะ เคี่ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
หัวพังไปแล้วแม่ หัวพังไปแล้ว
ไป น้องเบส ผลมาไม่เอ็มไปยาทันไหมเนี่ย ไม่ไม่พูดเลย
แล้วยกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเรายกแป๊บนึงนะคะ
จ้า
ครับ
หัววัด เอ้ยหัวประทัดยังไม่โดนไฟเลย บ้านประทัด จุด ปัง ปังปังปัง
แป๊บนึงนะคะ ตอนนี้พ่อครัวกำลัง เคลียร์น้ำมันพืชอยู่ค่ะ
แม่ดูดิ
อืม
ประทัด
ประทัดลูก
การวางประทัดจุดปุ้ง แม่
ครับผม
แม่ มาจับประทัด
อืม
แม่
ผัดกะทิไว้
แม่
ทอดพริก
อ่ะทอดพริกได้ที่แล้วนะคะ
ใส่ไปในหม้อเปิดฝาหม้อ
ทีนี้ก็ใส่ในหม้อค่ะ อ่า น่ากินเลยทีเดียวนะคะ
อ๋อ
ทีนี้ก็เอาเดี๋ยวเอาหม้อตั้งต่อเลยค่ะ
เอาหม้อมาใส่น้ำมันพืช ก็ลวนไก่
รวนไก่ต่อค่ะ
ลืมหั่นพริกนี้
ไม่ทันใช่ไหม
อืม
รวนไก่สักพักหนึ่งนะคะ
น้ำ น้ำ
เอาน้ำหน่อยไหมคะ น้ำเยอะไหม
อืมโอเคครึ่งแก้วพอ พอ ใส่เลย
ใส่น้ำครึ่งแก้วนะคะ
ปิดฝา อันนี้รวนไก่ไง รวนไก่หรอต้ม
สูตรทางโคราชไหมนี่
คิดเอง
อ๋อสูตรคิดเองนะคะ
มันไหนอยากกินอยากกินยังไงก็คิดทำอย่างนั้น
นึกว่าสูตรโคราช
แล้วแต่อารมณ์
<laughs> เอาค่ะ
รวนเพื่อไม่ให้มันเหม็นไก่
หวานแสบคอ อันนี้คือไม่ใช้แล้วใช่ไหม เก็บไว้ลูก
ไฟมันแรง
อืมต้องเพิ่มถ่านอีกหน่อยนึง ตอนแรกฉันจะเพิ่มถ่านฉันดันตั้งหม้อก่อนไง ไฟเลยน้อยไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
รวนเพื่อว่าให้พวก สาบไก่มันหายเหม็น
ใส่ได้ เดี๋ยวใส่เองก็ได้มา แกยกกระทะเอาแกยกกระทะขึ้น ยกกระทะขึ้น ก็ยังไงวะ
แม่ เอายางมา หนูจะทำเป็นยาวๆ
ยางนะครับ นู่นยางอยู่นู่นครับ
ไหนอะ
ที่กระทะบังอยู่น่ะ พอไหม
ไหนอะ
เดี๋ยวแม่เอาให้
เกียร์ พอพอพอ
เห็นไหมครับ เห็นยางไหม โอ้
แม่มาที่หนูหน่อย
เห็นไหมมือเลอะเนี่ย มัดประมาณไหน ขนาดนี้พอไหม ไก่เดือดแล้วนะคะ
เอาหม้อลงมาตั้ง ลืมหั่นชิ้นก้น
ไม่เป็นไรหรอกได้ทั้งชิ้นเลย อ่ะทีนี้ก็ใส่ไก่ลงไปนะคะรวนเสร็จแล้วนะคะ ไม่เอาน้ำไก่นะคะตักแยกออกนะคะ
เราจะใช้ความมันของกะทิ น้ำไก่ไม่เอา
น้ำไก่ทิ้งนะคะ
ใช่ทิ้ง
ปลาไป ทีนี้ก็รอเดือดอีกหนหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวใส่เห็ด รอเดือดแล้วใส่กะทิ แล้วค่อยใส่เห็ด
เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว ทีนี้ก็ ใส่กะทินะคะ
ไปเลย
ใส่ไปเลยนะคะ ใส่กล่องนึงนะคะ
เดี๋ยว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 
ทีนี้ก็ คนไหมคะไม่คนใช่ไหม
ปิดให้เดือด
อ่ะปิดให้เดือดค่ะ
อย่าไปเล่นลูกแมว
มันขาดอ่ะ
อืม ป๊าตัดให้มันเป็นชิ้นพอดีคำ
เดี๋ยวเราก็จะได้กินกันแล้ว
แล้วมันไม่ยา
อาจารย์เนี่ย โอ้ยไม่ไหวเลยวิไม่ไหวเลยวิ
เดือดแล้ว
เดือดแล้วค่ะ ทีนี้ก็ใส่เห็ดนะคะ
เห็ดนางฟ้า
เห็ดฟางค่ะเห็ดฟาง ใส่เห็ดฟางลงไปค่ะ
เออเห็ดฟางไม่ใช่เห็ดนางฟ้านะเห็ดฟาง ไปซื้อแท้ๆลืม
แล้วแต่คนจะชอบบางคนก็ชอบใส่เห็ดนางฟ้าก็มี ต้มยำอ่ะนะ ปิดไหม
ไม่ต้องปิด
ไม่ต้องปิดนะคะทีนี้เดือดสักพักหนึ่งค่ะ
หอม